ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ 14 เดือนที่ 7 ในหัวข้อเรื่อง ความเป็นเจ้าของเท่าๆกัน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โรมบทที่ 8 ข้อที่ 16 ถึง 17 พระวิญญาณนั้นเป็นพยานร่วมกับจิตวิญญาณของเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า และถ้าเราเป็นลูกแล้ว เราก็เป็นทายาท คือเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกันกับพระคริสต์ เมื่อเราทนทุกข์ทรมานด้วยกันกับพระองค์ ก็เพื่อจะได้รับศักดิ์ศรีด้วยกันกับพระองค์ด้วย พี่น้องคะ นักแปลพระคัมภีร์บางคนพยายามตีการสื่อสารของพระวิญญาณผ่านทางอัครทูตเปาโล ในข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราว่า เมื่อเขาเรียกเราว่า ทายาทร่วมกันกับพระคริสต์ มันใหญ่เกินไปสำหรับศาสนศาสตร์ของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาบางคนจึงตัดสินใจแปลว่า ทายาทร่วม แทนที่จะใช้การแปลภาษากรีกดั้งเดิม ซึ่งก็คือซุนเคโรโนมอส นั่นคือทายาทร่วมกัน ทายาทร่วมมีส่วนในมรดกแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของร่วมกัน ไม่เหมือนกับทายาทร่วมกัน ทายาทร่วมกันเป็นเจ้าของมรดกร่วมกันโดยไม่มีการแบ่งผลประโยชน์ พวกเขามีสิทธิเท่าเทียมกันในมรดกทั้งหมด ลองพูดแบบนี้ว่า ในขณะที่ทายาทร่วมสามารถแบ่งได้ 30-70 หรือ 60-40 หรือเศษส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้อง กรณีของทายาทร่วมกัน คือไม่มีใครได้รับอะไรเลย ถ้าปราศจากผู้อื่น พวกเขาเป็นเจ้าของเท่ากัน 100% การเป็นทายาทร่วมกันกับพระคริสต์หมายความว่า ทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์เป็นของคุณ ในลักษณะและระดับเดียวกับที่เป็นของพระองค์ จึงไม่น่าแปลกใจที่พระคำเปาประกาศว่า ในพระคริสต์ทุกสิ่งเป็นของท่านทั้งหลาย 1 โครินธ์บทที่ 3 ข้อที่ 21 สรรเสริญพระเจ้า พี่น้องคะ คุณจะสามารถดูเรื่องนี้และถูกจำกัดในชีวิตได้อย่างไร ไม่มีสิ่งใดควรจำกัดคุณ ไม่ว่างานหรือธุรกิจของคุณ ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้คุณต้องยุ่งเกี่ยวกับการเงิน เพราะว่าคุณเป็นทายาทของพระเจ้า และเป็นทายาทร่วมกันกับพระคริสต์ ลองนึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงเป็นเจ้าของ แล้วคุณจะรู้ว่า ความมั่งคั่งและทรัพยากรของคุณนั้น ไร้ขีดจำกัดและมากมายจนไม่อาจหยั่งรู้ได้ คุณมีทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตและในทางของพระเจ้า 2 เปโตรบทที่ 1 ข้อที่ 3 ดังนั้นจงเงยหน้าขึ้นเหนือเมฆและคิดเหมือนพระเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัด จงใคร่ครวญถึงความจริงในวันนี้ว่า คุณเป็นทายาทร่วมกันกับพระคริสต์ แล้วความคิดริเริ่ม ความเฉลียวฉลาด ความคิดสร้างสรรค์ และความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะมีชีวิตขึ้นมา นั่นคือคุณจะกลายเป็นผู้จัดเตรียมวิธีแก้ไขสิ่งต่างๆ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าพระองค์เป็นทายาทร่วมกันกับพระคริสต์ และเป็นทายาทราชอาณาจักรแห่งพระพรของพระเจ้า ข้าพระองค์มีทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิต และในทางของพระเจ้า ข้าพระองค์เดินในสุขภาพ และความเจริญรุ่งเรืองของพระเจ้า และทำหน้าที่จากตำแหน่งแห่งชัยชนะ และความสำเร็จที่ไม่สิ้นสุดในพระคริสต์ ข้าพระองค์เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ในการดีทุกอย่าง ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า คุณเป็นทายาทร่วมกันกับพระคริสต์ นั่นหมายความว่า ทุกสิ่งที่เป็นของพระองค์ก็เป็นของคุณค่ะ ดังนั้นจงเงยหน้าขึ้นเหนือเมฆและคิดเหมือนพระเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัด จงใคร่ครวญถึงความจริงในวันนี้ว่า คุณเป็นทายาทร่วมกันกับพระคริสต์ แล้วความคิดริเริ่ม ความเฉลียวฉลาด และความสามารถต่างๆ ความสร้างสรรค์ของคุณจะมีชีวิตขึ้นมาทันทีค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริงยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซูและมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์